ในคลิปนี้พี่ฟรีโตสกับพี่หวานก็จะมาเล่น minecraft นะครับแต่ว่า minecraft ในวันนี้นะครับก็คือ monster ทุกอย่างจะน่ารักไปหมดเลยทุกคนนะก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็อย่าลืมโหวตกันนะทุกคนว่า monster ตัวไหนน่ารักที่สุดนะครับก่อนเริ่มคลิปขอคนหนึ่งแล้วนะครับทุกคนไปกัน
การแกกินอะไรแกเป็นอะไรเนี่ย
เขากำลังกินแกอยู่ไงที่รักงาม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 
อย่าทุกคนการเป็นซอมบี้ไปแล้ว
A few minutes later.
โอเค
ไม่การคือวันนี้เรามาทำอะไร
ก็วันนี้เราจะมาเล่น map Minecraft ไปหวาน
อ่าฮะก็ไม่ครับไง
ก็คือมันมีชื่อ map ว่า Mob Head ซึ่งมันอยู่ใน Minecraft Windows 10 หรือ
อ๋อ
Minecraft Pocket Edition ทุกคนคือมันจะสามารถเปลี่ยนพวก
อื
monster กลายเป็นหนอนได้ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็เป็นหนอนน่ารักมาก
ม สัตว์เลี้ยง ใช่โอ้โฮทุกคน skeleton น่ารักมาก
ที่รักรู้ป่ะเขาชอบตัวอะไรมากสุด
หมู
ไม่อะหมูนั่นมันแกเขาชอบ creeper
มาอะฮะ แต่เขาว่า skeleton น่ารักมาก skeleton กับหมูน่ารักมาก
นั่นแหละทุกคนเราจะสตาร์ทแล้วก็กดปุ่มนี้กดเลย
ได้เลยอะฮะ
ก็นี้สร้างโดยไซโคลน
อะไรเนี่ย ไซโคลน
เราต้องมาหาคุณยาย
อุ๊ยเนี่ยคุณแม่มดเออน่ารักจังเลย
โอ้แม่มดแก่โอ
อ้อ้
ไม่ค่อยเข้าใจที่พูดแต่ต้องขึ้นบ้านหลังนี้
แบบว่าเหมือนเปย์ได้แค่นิดหน่อยทุกคนแต่ถ้าจะให้แบบว่าเป็นเนื้อเรื่องเลยก็คือไม่ได้
ใช่ใช่แล้วขึ้นบ้านหลังนี้ด้วยหวาน นี่คือ
ใช่
item หวานที่จะสามารถเปลี่ยนพวก monster ให้กลายเป็นอันนี้ได้เว้ย
ไหน ไม้คทาใช่ไหม
ซึ่งมันคือของเขาแกเอามา
ไม่ให้เว้ย
แล้วก็เรื่องหยิบของในกล่องไม่ได้หวานเอาสีอะไรดีหวานสีชมพูแล้วกันนะ
อ๋อ ไม่ให้เว้ย โอเคๆอุ๊ยกายมันน่ารักมากเลยอะทุกอย่างเลย
ใช่ทุกคนคือมันทุกอย่างมันบ้องเบลมาก
<sighs> ขอใส่ชุดให้ทุกคนดูก่อนแล้วกัน
โอเคแม่มดบวชอะไรแล้วก็อย่าไปยุ่งกับแม่มดแต่แม่มดมันโยนคาถาให้ผมแฮะ
นี่ทุกคนชมพู ไหน
เฮ้ยมีคาถาให้ผมโอเค
อ๋อ
หวานก็มีคาถาใช่ไหม
แปลว่ามีคนละอันใช่มี
โอเคเราก็ไปเขาเรียกว่าผจญภัยโลกกว้างเลยดีกว่าทุกคนเราจะไปหาสัตว์เป็นอย่างแรกซึ่งเราเห็นเป็นสลามนั้นทุกคนนะหน้าเรา
ไหนดูซิ ใช่แล้ว มันต้องเป็นของเขา
หวานอย่าพึ่งเราต้องรีวิวให้คนดูเดี๋ยวก็จะสอนวิธีการใช้นะหวานก็คือตอนแรกแกต้องพาสลามมาที่หน้าแกมาเร็วสลามโอ้ยมันกัดเขาอู้
อือ ได้ ได้ อะฮะ กัดดิก็เราเป็นโหมด Survival อยู่
คือมันดุร้ายเลยหวานเอา
อะ ตกน้ำ
ขึ้นมาก่อนเร็วเดี๋ยวเขาจะพาน้องสลามขึ้นมาได้จะได้รีวิวได้
โอเคมาแล้ว
น้องสลามขึ้นมาเร็ว
ได้เลย Come on
อยากได้นะหวานแล้วต้องถือกระทาหวานแล้วก็กดชิปแล้วก็กดคลิกขวาเลยใส่มัน
<gasps> ได้ เฮ้ยว้ายน้องน่ารักมากอุ๊ยแต่น้องจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหม
น้องไม่ทำร้ายเราหวาน
เราก็เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงของเราใช่ไหม
น้องไม่กัดนะครับที่เราเห็นนี่คือน้องกัดเล่นๆนะน้องไม่ได้กัดจริง
ไหน เมื่อกี้มันเห็นสลามตัวเล็กตัวหนึ่งมันต้องเป็นของหวาน
ก็คือวิธีการอย่างเงี้ยคือเรายังไม่เป็นสัตว์เลี้ยงมันหวานคือถ้าเราอยากเป็นสัตว์เลี้ยงมันเราต้องเขาเรียกว่าให้
อืม
sugar candy กับมันไอ้ sugar cookie กับมัน เนี่ยหวานต้องให้ดวงดาวนี่กับมันเวยหวานเนี่ยคือถ้าเราถือดวงดาวในมือใช่ปะ
ใช่แต่เรามีแต่4อันเองนะ
แล้วไม่คือถ้าเราถือใช่ปะดูดิมันจะหันหน้ามาทางเราเว้ยแล้วก็กดคลิกขวาให้มันเนี่ย
อ๋อน้องมานี่
พอกดคลิกขวาเสร็จ
น้องมานี่
มันก็จะเป็นของเรา
อืมน้องจะเชื่อฟังเราใช่ไหม
นี่ไงเราสามารถกดคลิกขวาให้มันอยู่นิ่งๆได้แต่ถ้าไม่กดคลิกขวามันก็จะไล่ตามเราแล้วก็มันก็จะช่วยเหลือเราทุกการผจญภัย
ปึ๊บ นี่ไง ขวาเลยเหรอเอ๊ยนี่ไงล็อกน้องก็คือให้น้องอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเราปล่อยมันคือมันอาจจะตามเรานะแล้วก็มันจะช่วยเราต่อสู้กับ monster เว้ย
อื ม มาเลยเจ้าสลามน้อยอุ๊ยน้องน่ารักมากไหนแกทำให้เขาดูซิ
ตัวต่อไปจะเป็นไก่นะมาเร็วมาเร็ว
อึ๊บ
เอาไก่ตัวนี้ดีกว่าหวานไก่ตัวนี้มันอยู่ใกล้กว่า
ได้อึ๊บ
รู้สึกว่ามันจะมี cooldown 20 วินะครับในการใช้เจ้าเครื่องมือเนี่ย
อ๋อ
นี่
เฮ้ยน้องน่ารักมาก
เขาให้แกเลยตัวนี้แก
อุ้ยตัวนี้น่า
เขาให้แกเลย
ตัวนี้น่ารักมากไม่เอาเขาจะเอา monster
ถ้ามันจะเอา monster
เขาจะเอา monster เพราะว่า monster มันเท่เธอน้องโอ้ทุกคนแต่น้องไก่น่ารักมากโอ้ปากให้หวานด้วยทุกคนโอ้โอ้น้องน่ารักจนใจเจ็บอุ๊ยการของใครอะของใครวะ
ไม่รู้ของใครเหมือนกัน
ของเขาตัวไหนวะ อ้าวทำไมเขาล็อกไม่ได้
แกก็ต้องลองกดคลิกขวาดิ
เขาคลิกขวาแล้วอ๋อนั่นของแกเอาแกตีของเขาเหรอได้
อ๋อไม่นะ หวาน
ฮ่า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 พวกแกมาทำของเขายังไงล่ะแกก็ต้องโดนซะบ้างใช่ไหมเจ้าโนสลาบุเก
หวาน
เขาจะตั้งชื่อน้องสลามของเขาว่า กัมมี่แบร์
เขาก็ตั้งชื่อไอ้น้องไก่นี้ว่าหวานแล้วกัน
ฮะทำไมอ่ะมาเลยกัมมี่แบร์
ไม่รู้เหมือนกัน
come on
ที่รักเราว่าเราต้องออกตามหา monster ตัวอื่นอีก
ได้เลยแต่ว่าต้องเป็นกลางดึกหรือเปล่ามันถึงจะมีเยอะ
ไม่เกี่ยวคือนี่มันคือเป็น map หวานซึ่งมันจะเป็นเนี่ย
ๆตกน้ำ
มันจะเป็นเกาะเนี่ยอันนี้คือจะเป็นเกาะของพวกเหล่า monster พวกเนี้ยแล้วก็เนี่ย
อ๋อเขาทำให้เรามารีวิวโดยเฉพาะใช่ไหมมาเล่นโดยเฉพาะ
ใช่เราเห็นเกาะแล้วนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นเกาะกับแพนด้านะ
อื
รู้สึกตอนแรกจะมีปลาหมึก
มแพนด้าจะต้องน่ารักแน่เลยอะจากที่น่ารักอยู่แล้ว
มันมีปลาหมึกด้วยหวาน
ไหนวะ
อยู่ในน้ำไงปลาหมึก <laughs> นี่ที่แรกก็กระโดด
อึ๊บอุ๊ยมีสลามอีกแล้วอะอุ๊ยมีถ้ำด้วย
ที่แรกก็กระโดดลงน้ำสิ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปเสกปลาหมึกแล้วกันปลาหมึกมันได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
อึ๊บมาแล้ว ก็น่าจะได้แหละมั้ง
โอ้โหได้โอ้โห
ไหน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 
หวานน่ารักมาก
ทุกคนปลาหมึกน่ารักมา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 กเหมือนบ้านเลยหัวน้องเหมือนบ้านเลยทุกคน
ทุกคนมันเหมือนปลาหมึกในการ์ตูนอะ <laughs> ของเขา
เฮ้ยปลาหมึกน่ารักมาก เชอะ ไม่เป็นไร
เอ้ยมีปลาแซลมอนด้วยหวานลองใช้กับปลาดิว่ามันได้หรือเปล่าลองกดชิปแล้วลองใช้ดูซิว่าได้หรือเปล่ากับน้องปลา
น่ารักมาก ปลาเอาปลาไหนดีเอาปลานี้แล้วกันหรือว่าปลาฮึบอื้อ
ใช่ รู้สึกว่าน้องปลาจะไม่ได้นะ
ไม่โดนหรือว่ามันไม่ได้วะ
มันมีซอมบี้น้ำด้านล่างด้วยหวานไปหาซอมบี้น้ำกันไหม
เดี๋ยวต้องลอง เฮ้ย ไม่ได้เหมือนจะไม่ได้นะกันเพราะเขาลองแล้ว
หวานมีซอมบี้น้ำด้วยอ่ะ
เออไหนวะ
ด้านล่างไงนี่
เหมือนเมื่อกี้เห็นแบบ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนกำลังไป
ดุมโอ้โห
อ๋อเห็นแล้ว
โอ้ยคือมันมืดมากนะทุกคนใต้น้ำ
อุ้ยมีปลาโลมาไหนซิปลาโลมามันจะได้หรือเปล่าทุกคน
เอ้ยได้แน่นอนหวานปลาโลมาไหนปลาโลมา
มานี่น้อง น้องน้องว่ายไปไหนแล้ววะอันนี้ไงน้องนี่นี่มันต้องเป็นของเขาอ้าวน้องน่ะอ้วนกามันเป็นของเขาเขาอุตส่าห์เป็นคนเสกน้องมา
โอ้ยหวานมันจะมีคนจะมาฆ่าเราหวานก็จะตาย
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
หวาน
<laughs> นี่แหละบาปกรรมทุกคนดูไว้บาปกรรมที่มาแย่งปลาโลมาของหวาน
ที่รักแล้วเขาเกิ ดไกลนะเนี่ย
2 hours later.
แล้วเขาเจอแพนด้าด้วยเว้ย
การ ไหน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 
นี่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ข้างบน
ใส่วะ
นี่เป็นหินอะต้องขึ้นไปทางนี้
เฮ้ยปลาหมึกน้องขึ้นบนบกกับแกด้วย
โอ้ดีมากน้องๆไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยแต่ว่าน้องจะไม่ตายน้ำ น้องอาจจะขาดน้ำจนตาย
ถ้าตายก็เรื่องของน้องดิวะไม่แคร์แล้วเว้ย
อ้าวน้องตายหรือยังวะทำไมหาน้องไม่เจออ๋อน้องขึ้นไปแล้ว
น้องไม่กัดนะคะน้องกัดเล่นๆที่รักน้องเขาทำไมน้องเขามาร้องไห้อะ
ฮึบ อึบ เพราะมันหิวน้ำหรือเปล่าน้องไหนอะน้องปลาหมึกเหรอ
น้องปลาโลมาก็มาร้องไห้อะ
มันร้องปกติแหละขนาดปลาเขายังร้องเลยเอ้ยหรือว่าน้องจะตายน้ำน้องจะตุยน้ำไม่ได้นะน้อง
ดูที่น้องดูน้องน่าจะไม่ตุยน้ำดูจากหน้าน้องเฮ้ยหรือเปล่าวะ
อืมถ้าตุยก็ตุยด้วยกันหมดเนี่ยแหละ
ใช่
ขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมาได้หรือเปล่า
อะ โอ้ย
ขึ้นมาไอ้หนู
คือมันน่ารักมากเลยทุกคน
ใช่ทุกคนจากที่น่ารักอยู่แล้วเป็นแบบว่าน่ารักแบบคูณ10คูณ100 ไปเลยอะ
นี่ทุกคนนี่คือน้องแพนด้าเราจะเปลี่ยนไปเลยแล้วกันนี่
ไหนอุ๊ยน้องตัวเล็กมากเลยอะอุ๊ยน้องน่ารักแต่ก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไรแต่ก็น่ารักอะ
ผมว่าผมต้องเสกเขาเรียกว่านี้แล้วอะเขาเรียกว่าคุกกี้วิเศษ What
เสกคุกกี้ใช่เสกให้เขาด้วย
เขาเสกไม่ได้ว่ะรู้สึกว่ามันจะปิดไม่ให้เราใช้คำสั่ง
เอางั้นเราก็ต้องแบบใช้แบบจำกัดอะสิแล้วเราอยากเห็นอีกหลายตัวเลยอะ
เราสามารถเห็นได้แต่เราไม่สามารถให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงเราได้นะไม่เป็นไรนะถึงแม้
โอเค
A few minutes later.
มันมีบนสวรรค์ด้วยมีนรกด้วยเราจะไปในนรกแล้วกันตอนนี้เราต้องหา
สวรรค์อุ๊ยอุ๊ยนั่นสวรรค์เหรอโอ้น้องเขาจะตกเขาตาย
ไบโอม เอ้ยไม่ใช่สวรรค์เนี่ยมันน่าจะเป็น DN นะที่เราต้องวิ่งตามเข้ามาเดี๋ยวจะลง
น่าจะไป แกอยู่ไหนก่อนเถอะ
ที่เราก็ตามเราสัตว์เลี้ยงเข้ามาเนี่ย
โอ้โฮอานแกไกลมากแกไปทางไหนเนี่ยโอเคงั้นจะไปทางนี้แหละ
เขา ล่องลอยที่รักก็เจอลามะด้วยแล้วเขาก็เจอนี่ด้วยไอ้แกะน้อย
อึ๊บ เสกไปให้หมดเลยน้องตามมาน้องๆ
ที่รัก มีน้องแกะด้วยดูดิ
อุ๊ยน้องแกน้องแกน่ารักมากน้องขาวปุกปุยน้องแบบ
ปุกปุย
Oh my god
ปุกปุยปุกปุยปุกปุย
น้องน่ารักมาก การโอ้แกทำงี้ไม่ได้นะการแกทำอย่างงี้ไม่ได้แล้วเราไปไหนต่อดีเนี่ย
มาเร็วตามฉันมาเราสัตว์เลี้ยง
เราต้องเสกเราต้องเอาให้ครบทุกอย่างเลย
ใช่
ไหนไหนแกอยู่ไหน
เราจะพยายามหาได้มากที่สุด
มาแล้ว ใช่เราก็จะเสกไปถึงจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเราก็เถอะทำไมมันดูยั้วเยี้ยไปหมด่เลยวะทุกคน
นี น้องหมูบึ๋ง
การเร็วมากเลยอะไม่ได้เขาต้องนำหน้าไปก่อน
นี่ดูสิน้องหมู
ไหนไหน <gasps> ทุกคนหูน้องดูหูน้องอุ๊ยหมูน่ารักมากอะหมูไม่โพสเลยนะเอาล่ะยินดีเข้าสู่ครอบครัวของเรานะเจ้าหมู
โอ้โห ที่รัก มันมีไบโอมหิมะเขาว่ามันต้องมีนี่แน่ๆเลยไอ้พวกเนี้ย
หมีขาวเหรอ
หมี polar bear
Polar Bear อุ๊ยตกตรงนี้ต้องตายแน่เลยอะ
ใช่แล้วหมี polar bear ว่ะไปหาหมี
จะตายเปล่าวะ
polar bear กันดีกว่า
ฮึบโอ้โฮไม่ตายแต่ก็คือเกือบไม่รอดสัตว์เราจะตายไหมอะถ้ามันตกจากที่สูงอะเออ
ไม่รู้แต่มีแตงโมด้วยฮะ อุ้ยเอ้ยเปลี่ยนมันมาเปลี่ยนเราเปลี่ยนมันได้นี่เราเปลี่ยนมันได้
เขาตก เปลี่ยนอะไรอะ
skeleton
ไหน เขาตกน้ำเขาไม่เห็นแกต้องเดินมาหาเขาแล้วให้มัน
<laughs>
warp ตามมาแล้วแหละ
เขาไม่ได้จับมันเขาต้องเขาน่าต้องดันมันอ่ะเพราะมันน่ารักมาก
ไม่นะ มันอาจ จะมีอีกหรือเปล่าอุ๊ยน้องตัวเล็กมากเลย
ลงไปเร็ว มันน่ารักมันน่ารักมากนะให้ลงไปดิเอเวน
เดินลงมาข้างล่างดิเดินลงมาข้างล่างข้างล่าง อุ๊ยอย่าว่าน้องดิน้องน่ารักขนาดนี้แกกล้าว่าลงได้ไง
เข้าใจร้าย
ไหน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  No เอ้ยน้องอร่อยไหมน้องอร่อยไหมน้อง skeleton
เราจะฆ่าทิ้งให้หมดเลยทุกคน
น้องน่ารักมากเลยทุกคนแบบว่าในบรรดาแบบว่าตัวอื่นๆแบบว่า skeleton น่ะน่ารักสุดทุกคนหน้าตาปุ๊กปิ๊กเข้ามานี่มอนเข้ามอนมานี่มานี่
อ้าวนี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อไก่ เขานึกว่าไก่เป็นเพนกวิน
แต่เพนกวินมันไม่ได้เหมือนกันเลยนะ
<laughs>
หวังว่าจะมีเพนกวินให้เห็นนะเพราะถ้าเป็นเพนกวินจะต้องน่ารักมากเนี่ย
มันไม่มีเพนกวินเว้ยแต่มันมีหมีขาวตัวนั้นด้วยดูดิ
ไหนวะอ๋อโอเคโอเคเราจะ go to หาหมีขาวกันต้องเป็นของเขา
บัดดี หมีแข็งอ้าวแกวิ่งตามมาแกไม่รู้เหรอ
เอาไปไหนละ อ๋อเขานึกว่าแกเสกไปแล้ว เขานึกว่าแกเสกไปแล้วเขาเห็นแกหยุดไง
นี่หมีแข็ง
อุ้ยน้องอุ้ยไม่เหมือนหมีเลยเหมือนหมาเลย
<laughs> เอ้ยมันหมาเนี่ยไอหมา
เออเหมือนหมาเลยหมาชิบะ
เอ้ยมันหมาชิบะเลย
เออทุกคนตอนนี้แบบว่าสัตว์เลี้ยงเรามันดูค่อนข้างจะยัวเยี้ยมากๆเลย
ทุกคนผมเจอ skeleton หิมะขาวซึ่งหวานจะต้องเปลี่ยนมันหวานเนี่ย
เออน่ารักมากเลย
skeleton หิมะขาวอะ
ไหน เขาขอจัดการเองอยู่ไหนวะอ๋อนู่นเหรอโอ้โหเขาจะโดนยิงไหมเนี่ยไม่แกไม่มีสิทธิ์ที่จะยิงฉันไม่
นั่นไง
นี่แน่ นี่โอ้ โอ้ตัวนี้น่ารักมากตัวนี้น่ารักมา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 กน่ารักกว่าตัวนั้นอีก น้อง
ที่แรกเขาต้องฆ่ามันเพราะมันเป็น
น้องการ
monster
ถ้าแกฆ่ามันเขาจะฆ่าแก
<laughs>
One eternity later.
ที่รักเขาเจอซอมบี้
ไหนซอมบี้ซะซอมบี้เอาเลยการไหนอะ
นี่ไง
อุ้ยน้องหัวเขียวจังอะ
เลือกมาอีกตัวหนึ่งอะ
น้องหันหน้ามานี่ดิ
ที่รักมาอีกตัวหนึ่งอะ
ยังไม่เห็นนะเอ้ยไหนไหนเขาขอนี่เออโอ้ก็โดนตีไปทีนึง
โอ้โหถือไม้กระทาแล้วดูดิ
ไหน อุ้ยน่ารักอ่ะน้องดูหน้าบื้อบื้ออะหน้าเออบื้อบื้อเอาไปไหนนะซอมบี้ตัวเมื่อกี้เขายังไม่ได้มองหน้าน้องเลย
ก็อยู่ด้านล่างไง
น้องหายไปร่างไหนวะ
เอาหายไปไหนวะ
ไม่รู้เมื่อกี้เห็นเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ น้องหมูนี่แหละทุกคนข้อเสีย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยเอ้ย creeper นี่ไง
ไหน
ได้ creeper แล้ว
จะให้น้องระเบิดนะ
เขาทำให้มันเป็น creeper แล้ว
อ๋อนี่ไงซอมบี้อุ้ยน้องยังขู่เหมือนเดิมเลยทุกคนขู่แบบ
นี่ทุกคน monster ผมมันช่วยจัดการแล้วนะทุกคนดูนี่
อืมนี่แน่
จัดการมันเอา
ยี่น้องจงมาเป็นเพื่อนของพวกเรา
จัดการมัน
จัดการมันนี่แน่นี่แน่ลุมมันน้องอุ้ยเขาได้ยินเสียงอ๋อมันคือเสียงซอมบี้มันยังขู่เราอยู่เลย
ทำไมเสียงนี่มันกำลังร้องไห้สลามเขามันกำลังร้องไห้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
สลามเกมกำลังร้องไห้
มันร้องไง มันร้องยังไงอุ้ยทำไมต้องร้องอะไรอ่ะน้องน้องน้องต้องการอะไร
มัน โอ้น้องอย่าร้องนะน้องอย่าร้อง
เออการ น้องน้องเป็นอะไรหรือเขาหรือมันต้องการความรักจากเขาโอ้โหมูมูมูอันนี้ไงน้องหายร้องไห้แล้ว
<laughs> โอเคทุกคนเราจะมาเสกตัวได้ดีกว่านี่เป็นน้องบีเป็นผึ้งนะครับเราจะเปลี่ยนมันเลย
เอาเลยเดี๋ยวน้องบินหนี
นี
ไหนอะ
่
อุ้ยน่ารักแต่ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่แค่แบบว่าแก้มแดงแล้วก็ตัวเล็กลง
ใช่ทุกคนมันก็ไม่ค่อยต่างจากเดือนนะครับตัวต่อไปเป็น
ใช่เพราะ เดิมน้องน่ารักอยู่แล้ว <chuckles> แต่ว่ารู้สึกมันยัวเยี้ยมากเลยตรงเนี้ย
แกะ แกะแล้วก็ทำแล้วนี่นะ
ไหน แกะยังดิอ๋อทำไปแล้วใช่ทุกคนน้องน่ารักมากจมเป็นของข้าเรียบร้อย
ที่แกบอกว่าน่ารักอ่ะ ที่แกบอกว่าน่ารัก
ฮ่าฮ่า
โอเคเดี๋ยวหวานมีหน้าที่เปลี่ยนแล้วกันนี่แมว
ได้ มาเลยเจ้าแมวฮึบเฮ้ยมีลูกด้วยเออเอาไปให้หมดเลย
มันเหมือน ไม่เหมือนแมวนะเหมือนอะไรเนี่ย
มัน เออมันเหมือนอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะหมา เออสักอย่างแหละหมาแมวแหละ
หมาแมว
<chuckles> อะไรวะ <chuckles> น้องน้องน้องบินหนี
เอ้ยน้อง บินหนี
น้องบินหนีเขาเสกตัวใหม่เถอะ
โอเคหวานจะพร้อมนะ
เสกตัวใหม่เถอะเราต้องเร็วๆได้นี่แน่น้อง
ทุกคนมันเหมือนเด็กคูล่ามาก
เอา นี่ไงน้องจะได้ไม่หนีนะคะทุกคนเราจะได้มองน้องชัดๆใช่ดูฟันน้องสิเป็นแง่ง
มันเหมือนเด็กคูล่ามากเลยทุกคนดูดิ แบบ มันดูดเลือดจุ๊บๆเลยนี่
ตัวอะไรต่อน้องแกจะวางก็ไม่บอกกันหน่อยไหนอะ อุ้ย น้องเหมือนนกในการ์ตูนเลยอะทุกคน
มันหลุดมาจากโจรสลัดอะการ์ตูนโจรสลัด
ใช่ใช่โจรสลัดอะ
ปีเตอร์พงปีเตอร์แพน
อุ้ยน้องน่ารักอะน้องตัวอ้วนมากเลย
เนี่ยเราไปเป็นสัตว์ประหลาดหวาน
ไหนไหนมีตัวอะไรอีก ไหนวะ
วางไม่ได้
น่าจะวางไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตอนเช้าเหรอ
เออใช่ทุกคนคือเหมือนเขากันเอาไว้อะ
อืมเพราะมันเป็นตอนเช้า
เดี๋ยว time set ไหนละกันวางไม่ได้นะเนี่ยมันวางไม่ได้อะเอาว่า
ดูที่เขาเลี้ยงมาดิ ทำไมวะ
ช่างหัวน้องเขาเถอะ
อาจจะเป็นเพราะบางตัวหรือเปล่าคนดูพวกลูกๆอ๋อแต่ดูลูกๆเขาดิไหนมานี่ซะเจ้าแมงมุมอุ๊ยน้อง
อ๋อมันเป็นโหมดพี่ฟูอยู่เป็นโหมดพี่ฟูอยู่โอเคเอาใหม่นี่
ทุกคนค่ะน้องต๊อดป๊อดแต๊ดแป๊ดมากจงมาเป็นของข้าอือ
ตะปดตะแปดตะปดตะแปดนี่ต่อไปเป็นตัวนี้
ใช่ ตัวอะไรอะ
และบิดและบิด
อ๋อกระต่ายไหนดูสิโอ้น้องตัวใหญ่จังอุ๊ยน่ารักแต่น้องตัวใหญ่มากเลยทุกคนจากเดิมอะ
อุ้ยน่ารักนะ นี่ต่อไปเป็นม้า
หมาโอ้ตัวน้อยมาก
อะ นี่ใช่ม้าเหรอวะเนี่ยไม่น่าใช่ม้านะ
ม้าไงม้าแคะม้าแคะ
หน้าเหมือนม้าเลย
การมันคือม้าแคะเออแต่มันเหมือนหมาเลยอะ
silverfish silverfish ว่ะ silverfish
ไหนนี่แน่อุ๊ยเฮ้ยหน้าน้องโคตรบื้ออะ
โอ้ย มันตัวใหญ่กว่าเดิมนะ
ใช่
ต่อไปเป็น Enderman
หัวมันใหญ่ Enderman อุ๊ยน้องน่ารักอะ Enderman น่ารักอะ
ต่อไปเป็นตัว
อุ๊ยน้องแก้มมันแก้มแดงทุกตัวเลยอะทุกคน
นี่ทุกคนต่อไปเป็นตัวที่หวานน่าจะชอบนี่
ไหนวะ อ้า จงเป็นของฉันทุกคนน้องน่ารักมากเหมือนลูกเต่าอะแต่มันแค่แก้มแดงขึ้นมาไหนตัวอะไรอีก
นี่ Wither Skeleton
ตัวใหญ่จังอุ๊ยอันนี้น้องค่อนข้างจะแปลกเพราะน้องตาสีส้มๆไหนดูซิอันนี้ไม่ต่างจากเดิมเท่าไรแค่เพิ่มแก้มแดงเข้ามาแล้วก็เพิ่มตานี่แน่ต้องเร็วๆอุ๊ยน้องตัวใหญ่มากอุ๊ยน้องยิ้มน้องยิ้มน้องยิ้ม
ตามพี่โต๊ดเลย เหมือนทูตสวรรค์กับปืนลูกซองอ่ะ
One eternity later.
เขียนว่าเป็น witch แทน witch ได้ไหมไม่หมด
แปลงไม่ได้ แปลงได้ อุ๊ยน้องน้องดูตัวเล็กแต่น้องก็ยังดูโหดร้ายอยู่ดี
นี่ต่อไปเป็นซอมบี้
ซอมบี้หมู อุ๊ยน้องน่ารัก
ต่อไป Evoker
ครึ่งกระดูกครึ่งหมู นี่แน่อุ๊ยใครตีใครกี้ใครตีใครวะไหนอะ Evoker อยู่ไหนอะ
นี่ไงกลายเป็นเด็กแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเขาขอทำการฆ่าไอ้บ้านี้ก่อนเมื่อกี้มันทำร้ายเด็กๆใช่ไหมแกใช่ไหม
ก็บ้านั่นมันชาวบ้าน
ใช่เหรอ
ไอ้คนเด็กๆนั่นน่าจะ
อ้าว
Evoker เมื่อกี้ที่มันแปลงร่างไปแล้วรู้สึกมันจะมีอีกไม่กี่ตัวแต่เขาหาแป๊บนึงนะนี่หว่ามันจะเป็นช้างยักษ์
อ๋อ แต่เขากล้าทำกับเด็กน้อยน่ารักนี้ได้ไงอุ๊ยทำไมเขาไม่เคยเห็นเลยอะเฮ้ยมันไม่ใช่ช้างมันคือตัวแบ้อะไรเนี่ยเอาแล้วกันทุกคนเราจะทำให้
นี่แน่
คือจะบอกว่าทำให้น้องน่ารัก
เนี่ยไม่รู้เหมือนช้างเลย
อืมเหมือนเขาก็ไม่รู้จะพูดว่าเหมือนอะไรเหมือนกันแต่
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีมาเท่านี้ทุกคนนะ
ใช่อะดูน้องสิทุกคนน่ารักมากเลย
ก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าตัวไหนน่ารักที่สุดสำหรับน้องๆกันทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนขอ่คนละ1ไลค์ด้วยกันนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดคลิปด้วยการโชว์อภินิหารบางอย่างนะครับ
ใช อภินิหารอะไร
อภินิหารเป็นหนึ่งหวานอย่า
การคนแบบแกไม่น่าเชื่อใจเลยสักนิดหนึ่ง ทุกคนคนแบบ
เขาว่าน่าเชื่อใจมากเว้ย
ไม่น่าเชื่อใจเลยสักนิดหนึ่ง ทุกคนมาขอพูดไว้ก่อนเลยถ้าการฆ่าน้องก็คือการ การ อือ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 การการการน้องการ ทุก